กินโดนไรนะซัว
แบบก็กินยอม
ประธานไงน่ะ
แดกค่ะ
เออ
จากนี้แล้ว
แดกแต่บ่ฮอดเท่านี้เอา
เราใส่เราใส่
มาแล้ว YouTube GC นั่นบ่
ๆยูทูบมันคล้ายๆมันอ่ะลงยูทูบ
โอ้ยบารมีแท้เดี๋ยว YouTube
ลงแล้ว
ลงกับบ่
JC
อืม
สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้
อ่า
เปิดช่อง YouTube นะคะ หลังจากหายไปสองอาทิตย์
โอ้ก็หายไปโดนแท้
เออ
อัน
อีบอยเบิกบานมึงคือว่าสิปิดกระต้อยกู
ตากปลาบ่
ไปเล่นไพ่แล้วก็ไปหาหมอ
ฮะ
มื้ออื่นเช้า
โอ้เชี่ยเนาะ
อันนี้ เอ่อ ไม่รู้ว่าใครนะคะ
น้องยุทธ เออ
อุ้ย
บ้านเดียวกันแท้
อันนี้น้อง เอ่อ
เหมือนใจเลย
อาจารย์วรศักดิ์วรยศนะคะ
เออคือเนี่ย
แม่อย่าพลาดพิงถึงคน
ผมมีมาคือเนี่ย
ภาษายวนมอคอนมันบอกฉันก็เห็นเราอยู่
ไม่พามีดม
อีปอบ
ๆเออ
นี่นะคะ น้องบิกกี้นะคะแล้วก็น้องบอยเบิกบานนะคะ
สวัสดีครับ
นี่คนละรอที่ทองตลก อันนี้ก็ตลกนะคะ อันนี้
ตลกหนาครับ
อันนี้อย่าง
มันไม่ค่อยหนาพับทำไง
บอกกับผู้จ้าเนี่ยเบาวอมวอมเสียงอ่อนอ่อนหวานหวาน
เออ
อันนี้น้องตุบตาบนะคะ
ตุ๊บตับค่ะตุ๊บตับค่ะ
ตุ๊บตับไก่ต๊อก
แกะตอกพ่อกูค่ะ
มันเป็นไก่ตอก
ไก่หยัง
ไก่จิ๋วจิ๋วแม่มันค่ะ
โอ้ ย เนี่ยมันตาย
เอาเบิดกับสมุนโอคกู
ข้างหลังค่ะ ข้างหลังนะคะ
ข้างหลังค่ะแม่เอ็มค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
อะไรคะ
จิ้มชันชื่นนะคะข้างหลัง
คอยว่าแม่ตีบ้าคอยเป็นอ้วนนี้เพื่อน
บอบอถ้ายอมขยอมผมแดงสิก็เว้าอยู่
จิ้มเปิดเรื่อง
อ่ะอันนี้อ่าน้องยุทธนะคะ
ขอบคุณสวัสดีครับ
ไม่ได้เบิ่งบ่เดินแบบวันใส่เด็กยังไงน่ะ
หยุดเลยค่ะ
ได้เบิ่งบ่
บอบออยากมึงขี้เดียด
เอ้ย
ไปสิไปแอนโดกีก็จะคลอง
ก็จะของเอาลงเนาะกูก็เลยเบิ่ง
เขาให้เบิ่งกันเป็น
กูก็โหวตให้เดียวด้วยล่ะ
เอาอยุใส่สิไปกดไลค์
เออเอออยากรู้
เขาลงทางไหน
เออ
ลบก่อนเขาไปลบก่อน
โอ๊ย
เขาลบแล้ว
ดี
เอาขึ้นรถไป
โอ้ย
เยซีบันทึกไปแล้ว
อุ้ยบอล่ะ
แม่ขายต่อบออีบอยมึงหาหยัง
หารูปนั่นล่ะ
คือตั้งใจแก
อีใบจับโทรศัพท์ปราบโลดแม่
เออเขาว่าตารูปใส่เกงในจับปูปลวด
เออ เออ อีแหวนมักเขาได้สู่
วันนี้มาดีลงานกันนะกับอ่า
เอาก็สิไปยากอี
อ่า
กับอัน
หยังก็บอกเขาถอดได้เบิ่งตอนนี้ด้วย
กับกับสปอนเซอร์นะคะ
รายการ อ่ารายการไปกระเทยค่ะ ได้เกียรติอ่าเจสีมาเป็นพิอันแขกรับเชิญ
แขกรับเชิญ
อืม
เดินทางมาไกลมากครับพี่น้องข้ามฟ้าข้ามทะเลมา
เข้มบอกกันหน่อยเข้มบอกพิธีกรยี่นี่บ่
เออ
นี่นะคะ
แขกรับเชิญเข้ม
แค่พี่เคบอกผู้ไม่ทราบข่อยหอก็มา
เออ
เคบอกเจ้า
เอา เอาอีหนึ่งไปใส่ขึ้นไปอีหนึ่งมาแทน
ที่แรกเป็นอีหงเป็นอีผู้นี่มาเนาะเป็นแขกรับ
อืม
ข่อยเป็นรับเชิญได้แม่
เชิญเทปสองเพิ่นมาเนี่ยเพิ่นว่ามึงเว้าเนี่ยพะนะบอกอีหงมึงเว้าเนี่ยผมบอกบอกกูสิเข้มมาเป็นพิธีกรมันได้เป็นอีหลีมึงเนี่ย
เออว่าอันอีนั่นมันบอกบ่เก่งมันบ่ทันหมู่ข่อยใช่นะแล้ววันนี้มันแค่
ข่อยบ่ได้ไปวางซัน
อีหงเป็นตลกสวยเนาะสูเป็นแบบนางงาม
มันติดงานมันติดงานน้ำล่ะ
เออ ติดงานนั้นทั้งวง
แม่นค่ะมันติดธุระ
เขาทาสีเหล็กบ่เรียนแล้วเมียนเขาทาสีเหล็กแล้วแล้ว
เนาะ
แม่น
อุ้ยเห็นลักษณะกูในเปียง เห็นบ่เห็นอีเปียงบ่อีเปียงนั้นทั้งอูแหมอูแม่ไผสู้ยกกูในเปียง
โอ้ ย
เอาอีหลีเลยนะคือสิเป็นตาดี
สิมายกเบิดอันสกุลนี่บ่
สิบ่แขนหักติแม่
สิมายกเบิดสกุลนี่บ่
ฮู้จั่งซี้ใครไปนอนกับน้องอยู่สกลนครน่ะมาแล้ว
เออ เลย
ขี้
แต่ว่ามาอย่างเนาะ
มายัง เออ เลยมายังบึงกาฬ
โอ๊ยอีเป็ดนั่นล่ะบอกกูมานั่นมาเรียนพี่แม่
เล่นอย่างตีหนึ่งตีสอง
กูว่าเอ้า อัน อันไล่บักก้องมันก็อยู่พี่คือบอกกูไปเซกา
เออ บอก
เออ มันจะทายแต่สีกาบ่ติ
บ่ใส่
คืออยู่บ่เนี่ย
ใส่แว่นตาติล่ะ ลองใส่แว่นตานี่มีแว่นตาไหม
แต่ก่อนหนูใส่แว่นตาดิแม่หนูคือเล่านี่แหละหนูเลยบ่ใส่เศร้าใส่
คือเป็น เราเป็นครูผู้ใด
อุ๊ย
เราเป็นเราเป็นครูผู้ใด
เธอเธออยู่มข
ครูอีหยัง
ครูอะไรก็แสดง
อุ๊ยเรา เราเลิศคือหยังนี่เด้อเราได้ทุกอย่าง
วารศาสตร์บังคับ
ตี
ล่ำ
นำลูกศิษย์เอกไม่ใช่หวีเด้อนี่
ตี
ลูกศิษย์เอกดรฉวีวรรณดำเนิน
ตีอีนี่เป็นทายาทอสูรนี่บ่เนี่ย
เออ
ผู้สืบทอดเนี่ย
กู
เหมือนนะครับ
กูเงิดกูบ่เงิดอิหยังกูเงิดอันอันอย่างเดียวไม่ใช่หวี ผมเลาแหมมาขาวงามแรงแท้
อืม
ว่ามันย้อมเอา
โอ้ข่าวข่าวแบบเลี้ยงดิ
เออขาวแบบเรียงเส้นเป็นเหลี่ยมเป็นแบบสวยๆเลากินเจเด้อเลากินอาหารแบบ
โอ้นึกว่า
มังสวิรัติ
กินเก
นึกว่า
ไม่ได้กินเกคืออีบอย
นึกว่ากินกียังสิ้นเธอเหรอ
คันคันกินเกนี่ผมแดงคันมังสวิรัติผมขาวนี่ผมแดง
เออ อืม
โอ้
อืมโอเค
รู้จักดี เออ
เจ้ากินหยังซั่นน่ะ
กินคุยกินคุย
มึงพี่น้องขาอีชอปเปอร์มันชั่วโมงกว่าแล้วเดะแต่นี่กูจับอยู่นี่ก็ห้าหกนาทีแล้ว
เพื่อนให้ได้บัตรแรกอ่ะ
เล่นโทรศัพท์ไปนำ
อันนี้ของผู้ใดเนี่ย
ๆมึงข่อย
อีบอย
ไม่กิน
ลืมไปกินไง
มันเย็นแล้วดิเนี่ย
ที่แรกว่าสิซื้อไก่ KFC ฝากอีซุปตาไปอยู่ว่ามันกินดี กูก็เลยบอกกูย้านมันเย็น
เออ
เมื่อกันน้องซื้อฝากมันอยู่ขอนแก่นน่ะอีอีจับกินเบิด
เอาแล้วบ่กินไหมเออแม่แต่ก็บ่กินจะบ่กินคอยกินเด้อ
บ่แม่นแล้วลองใจจะซื้อ
บ่แม่นกูเปิดกูนายอัน
เออแต่กี้เรา
อันที่
โอ๊ยอุ๊ย
ก็เห็นงานอยู่ KFC
แม่มึง
บ่แม่น
บ่แม่นแซ่บอยู่เด้อ KFC
อันนี้
เออ
เอาแม่ มันคือว่าเห็นรูปกางเกงในข่อยหาจุนี่
คอยว่าไม่เจ้าเป็นเก้า
เอ้า
ฮะเอาคือว่าจัง
ลูกเกงในผู้ใด
เอาคือว่าใส่หยังถ่ายรูปเกงใน
นี่ดิ
ก็ถอดออกตั่ว
พี่ตามให้เราใส่แหม
อะหยัง
บ่ทันเลี้ยวอยู่
ไปขี้เดียดเนาะ
อะหยัง
ฮะ
อะหยัง
เกงในไหม
อะหยัง
เอากูหารูปอยู่
กำลังพูดถึงผู้ชายนะคะ
นี่ดิ
เออ
โอ้ยเว้าถึงพี่ตามได้
เจซี่บันทึกไว้อยู่ไปหาเบิ่งน้ำเรา
อืมบ่เบิ่งเด้อ
นี่เด้
คนหลายปานนี้
เอาเขาโกนออกอยู่แม่มองขอบน่ะมองแถบน่ะบอกอันนี้คนขากู
ใส่ มันเป็นสาหร่าย
เฮ้ย
อืม
กะเหลียเนี่ย
บ่ล่ะ
มันข่อย
น้องมีผู้ชายคนเดียวนะครับมี
เพราะว่าท่านไหนตอน
เออ
มีกระเทยพวก
รูปรอ
มาจากเอ่อขุมนรกอเวจีจะมาจ้องจับจุดแล้วก็
ถ่ายแป๊บเดียวแต่มาอยู่ตั้ง
คือ
โอ
สี่ห้าวัน
้
เออแต่เขาเข้ามาอยู่โดนแท้คือบ่กลับ
เออ
มาเที่ยวเนาะ
เพราะมันบ่มีรถกลับเด้
เอารถโดยสารติ
โปรดิวเซอร์บังคับ
กราฟและเมซี่นั่น
การน้ำเมซี่
อีกลับอีหลีบ่นี่
ให้เราหาให้นางกลับบ้างแน่
กลับ
กลับอยู่ก็สิกลับ
เอาสู่บ่กลับสิอยู่ต่อติ
เอามีอีกเทปหนึ่ง
ยังบ่จบแหม
เอามีเดี๋ยว
ติ
เทปไปต่างอยู่ตอนที่แปด
เทียบเลย
มีห้าเทปตอนนี้
หา เทป
ป๊าดโถ
ตัวเทปที่สี่
ผู้ใดก่อผู้สุดท้าย
นี่แจ็คกี้
อ๋อ
อืม
แจ็กกี้ใด
ตะกี้พี่ว่ายา
แต่กี่ผีว่าอยาก
สำบายก็มูเทพโรงแรมสาไหวน้ำ
เออ
ส่วนนาเสียวไม่ซี
เออ คือบ่ให้กูไปจั่งซั้นแหน่เนาะ
ไปตุ๊บปองตุ๊บปองอยู่บ่ายนะ
เอาให้กูไปเป็นอั่นวิบากบัดนี้
เมย์แล้วเห็นเลยไง
การทาง
ไปจับจักรยานมาแข่งกัน <laughs> นางงามขี่จักรยานเด้อด่านสุดท้ายจักรยานแข่งกันเด้อ
เอาแม่มาอีเดติมีมาเพิ่ม
มีจักรยานมาบอก
มีเขามีปั่นอยู่
อยู่
อืม
แล่นจับหมาจั่งซี้ก็ได้
ได้แม่เจ้าเจ้าเจ้าบอกมาเลยเพราะว่า
โอ้ยมาอีกแล้วดิ
เอาง่ายๆคอยโยกให้เจ้าเป็นคนนี่เลยเจ้าจะเป็นปาตือเจ้านี่ผู้อื่นจะที่เป็นปาตือคือเป็นเป็นกองประกวดนางงามมา
แมน แมนค่ะ พอมีแต่นางงามเลยเลยค่ะ
เดี๋ยว กินตำข้าวปุ้นจั่งซี้เนาะ
อืม
อยู่ไหนกินบ่พี่
กินกับปุ่นแจ้งกันน้อยจำให้เป็ดทั้งทีเนาะดูดสวดสวดเอาหลอดดูดพร้อมบ่
ปาก
โอ้ย
ปากกูโปไปเจ้าหน้าที่ <laughs> ตำบักหุ่งนี่เด้อกูสิบอกเด้อ
ตัวมือที่ชอบเปิดที่กินกับพีเนาะ
น้องยุทธจะเล่นไหม
บ่ได้เล่นครับบ่ได้บ่ได้แต่อันอันนี้เล่นแต่เบิดมื้อเบิดวันแล้ว
อืม
อืมเล่นอิหยัง
คนเลย
พายเรือบ่ไปฮอดไสจักเที่ย
อย่างนี้ตุ่มจำให้เรื่องมือ
พายเรือวนอยู่กับหม้องนั้นแหม
เอามันก็หนักอินบ็อกมาสู่
เออ
บ่แต่ว่าเทปนี้ออกหัวบอกเขาเลยได้หัวอีหลีโอ้ทุกเทปแหละเอาซะ
เนาะ
เอาเทอีบิกิแล้วยังเตะหัว
เรียนอยู่ใส่
เอาแลนอยู่ทึ่งสลิเดอร์
มาที่นี่มันมันจะได้เดินหน่อยๆได้ไหมจะได้เดินเป็นเป็นเป็นด้านไหมเป็นด้านไปเรื่อยๆไหมเตรียมสาเป็น
เต็มซาว
เคยเห็นอันนั้นบ่อันทะเลสาบ
ล่มไหม ไอ้เลยเดินล่มไหมบ้านล่มไหม
ทุ่งกุลานั่น
เอิ้นบ้านนอกให้เนาะเคยเห็นบ่ว่าซั้นเนาะ
เออ เราไปมาเบิดแล้วเนี่ย เราไปเห็นงานชั่วโมงเนี่ย
เออ
พัทยาหูจากเบิด
ก็นั่นล่ะ
จะว่าไม้ไผ่เขาผูก็อีนี่ตั่ว
เออแต่แล้วต้องไปขุดนี่ยาม
อุ๊ย เป็นบ้าติกูไปวัดที่แรกอั่น
เออ
แต่ต้องไปตอกเสาเข็มที่แรกพู้น
หนาวสู่
ก้อนขุดอีกมันวะ
ก็ผ่อนแอร์ลงแหม
ว่าเป็น ว่าเป็นยวนประเทศนอก
พอดีแล้วพอดีแล้ว
อันนี้คือเป็นแฟนกันนะคะ
พอดีแล้วกับห่มผ้าเนาะ เอา
นี่เป็นแฟนกันนะคะ น้องบอยกับน้องวิกกี้
เขาคือสิมากินหลายกูเถอะ
แฟนกัน
เอ้า
หรือจะไปกินในรายการ
อืมกูจะเปิดบ้านให้เยอะดอก ไปกินเนี่ยสิเปิดบ้านเปให้ดอก
เออ มาปีเลยดิ
สิตั้งบ้านพะนะบอกคนเอาเข้าบ้านทำไม
เออกินข้าวให้มันแล้วก่อน
เพื่อสิตั้งคุ้มบ้านเนี่ย
ไม่เห็นไปกินข้าวจ้ะ
เอา
บ้านล่าง
มากินเนี่ยกูอยากอายคน
ธุรกิจสีเท่ากันเลยล่ะ
กูนั่งกินผู้เดียวกูอยากอายคน
ที่หมดแอร์อยู่ไส
โอ๊ยสิอายอิหยังหนูแต่ว่าชั่วโมงกว่า
ที่หมดแอร์อยู่ไสยาย
จักกูนี่แหละเสียงไว้แต่กูเสียงไว้จะใส่กูกูเสียงลูกก้อนไปแล้ว
เอาเมื่อกี้เอาบ่อยู่ในใบเมื่อกี้ว่าสิบแปดเท่าใด
หาได้ไหม
ยายชอบเนี่ยแล้วนั่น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 
เสียว่าว่าแอร์ข่อยอยู่เงี้ยน่ะข่อยเปิดแอร์ที่หกองศานอนซุมื้อแล้วก็เปิดพัดลมได้อีก
ยายชอบเนี่ยแล้วว่า อ่า
แล้วก็ตุ้มผ้าห่ม
คัน
อืม
มันมันอุ่นมัน
คันเปิด
ฟินเดียตาย
นี่เดะ
คันเปิดแอร์อยู่ได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ปิด ไอ
คือหนูเลยเมย์
เห่าบัดนี้
แม่นค่ะ
แต่ว่าไออิหยังไอหาพ่อหาแม่มันหยังบุ
โอ้ไผถอดของข้อยออกเจ้าถอดติยายบิ๊ก
ฮะ มันเต็มแล้วของมึงนั่นก็เบิ่งแล้ว
เบิ่งเบิ่งป้ายว่าเขายังว่าห้ามถอดปลั๊ก
ห้ามถอดปลั๊ก
หรือคนบอกหลายๆเจ้าของไปหานางขี่ได้ของนาง
บอยเขาจะเปิดบ้าน
แต่สร้างเถอะตุบตับไตท่อม
ขี่บ่ขี่ คือโต๊ดพร้อมดิ
มันแดกแล้วมันก็ไปขี่ออกอีภาคนั่น
ของเธอมันเต็มแล้วเมสเลถอแม่นอยู่บ่
เหี่ยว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 
เออเดียวละกูจะไปขี่มัน
อืม
มันเต็มแล้วไง
หนาวแถววะ
เราสั่ง
มึงปล่อยให้ยัง
นี่กำลังคือศูนย์รวมสัตว์นะคะ
ชุดรวมนานาพันธุ์ดิ
เอาไว้สวัสดีก่อนนะพี่น้องแล้วฝากติดตามกันละกันนะคะ
เอาก็เป่าไว้น่ะ
เรามีอาจจะม่วงเคือง
โอ้ย บอละเนาะกูอีกข้าน มันอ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 ิหยังก่อนมันประมวลขามันโดนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
โอ้อันโหลดลงมาสิ
เอ อ
โอ้ยไอโฟนยังโดน
ไปไปนอนเขาถ่ายอยู่ห้องผมไป
แม่งคือบ่ทายไปแต่จังมาลงมาลงมาลงขี้ข้านดิ
กูอีกข้านตัดต่อกูอีกข้านพิธีที่ตวง
อืม
กูตัดไปประมาณหมื่นคลิปนี่แล้วมาตัดรวมกันได้สามนาที
เอายังสินอนเหรอเจ๊
เขาเฮ็ดปลูกเฮ็ดหยังดี
นะโมตัสสะภะคะวะกูเป็นผีกูก็บ่กล้ากับมาไก่เด้อกู
เนี่ย
กูบ่ได้ย่านหมองเทศเด้อเดี๋ยวนี้
แล้วก็ไหวพระนี่
จะบ่มียาดม
ย่านหมองนะโมนี่แหละ
จะบ่มียาดมโอ้ตายกู
เป็นแต่เจ้าที่ว่าอยากให้นอนเนาะ
เอาก็ไหวพระเนาะ
อุ๊ย ห้องกูบ่ยักเลิศเด้อ
อุ้ยมันเป็นสนุกแย่
อืม
เป็นอย่างเดียว
นี่บ่เนี่ย
ได้ยินบ่
น้องแมว
ห้องกูบ่ย่างเลือด
ไม่ยัง
มีไฟกระพริบ
เออเออดีดีหลอดของเราอยู่หมองนี่แหม่
อุ้ย
มุมีมุมีอยู่
ยังสิรุดเลย
มาจับค้างอย่างคันละ
ถ้าเขาจับหายาก
อืมเหม็น
ไปแม่ไปเอาไปมืออื่นมาเดินทางจากมงเนี่ย
เอาคนละห้องนี่แหละไปเถอะแม่คือจะไปก็ไปเถอะแม่
เก้าโมงกว่าๆหมดนะ
ก็โมงกว่าติ
ก็มงกกรถออกหรือว่าตื่นหรือว่าจังได
ตื่น
ตื่น
ได้แล้ว
ตื่น
มึงเสียบ่มันนั่น11โมง
เลทติ
พออยู่ก็ขึ้นอยู่กับมันอยู่แล้วอันนี้
เออเอออันอยู่กับประธานติ
บ่เด้อจะมือว่างกับผ้าเขาตื่นหกโมงเช้าเนาะ
อุ๊ย
เออเนาะ
ทำไมมาส่องหน้าเขาไป
มือเก้าโมงบอก
ไปส่องตะเป้าน้องเขา
เออ
มื้อเก้าโมงออกจากนี่ปะ
ลัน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 
บ่ต้องห่วงหรอกทางบ้านหมู่ฉันนั่น
เรื่อง
บ่ผิดหวังก็แล้วกัน
รอเบิร์ดติ
ว่าเอือดว่าเบิดกินกระเทยพร้อม
อืม
เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องบ๊ายบายเดี๋ยวความลับสิแตก